สวัสดีค่ะ ช่องแซ่บนิวมาแล้วค่ะ ช็อก อดีตดาราดัง จบชีวิตคาบ้าน ไมเคิล พูพาร์ต อดีตดาราดัง เมื่อวันที่ 16 มกราคม ตำรวจสน.โชคชัย รับแจ้งเหตุมีผู้ใช้อาวุธปืนยิงตัวเองเสียชีวิต ภายในบ้านเลขที่ 61 ซอยนาคนิวาส 5 ถนนลาดพร้าว แขวงลาดพร้าว เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร จึงรุดไปสอบสวน พบศพนายมิเชล ชัยโรจน์ พูพาร์ต อายุ 52 ปี หรือที่รู้จักกันในชื่อไมเคิล พูพาร์ต อดีตพระเอกดารารุ่นใหญ่ลูกครึ่ง แห่งยุค 90 ใกล้ตัวพบอาวุธปืน1กระบอก มีบาดแผลที่ศีรษะ1แผล ในห้องไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือรื้อค้น สอบสวนทราบว่าผู้ตายป่วยด้วยโรคซึมเศร้ามานานกว่า 2 ปี และมีโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง สอบสวนทราบว่าเมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกาที่ผ่านมา มารดาพาผู้เสียชีวิตขึ้นนอนตามปกติ ก่อนพบศพจะขึ้นไปตามเพื่อให้ลงมาทานข้าว พบว่าเสียชีวิตแล้ว เบื้องต้นครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต อย่างไรก็ตามขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องแซ่บนิวค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ